Action ป่ะวันนี้ก็มาดู ข้อสรุปนะครับในการใช้งาน Xiaomi 13t Pro หลังจากใช้มาได้ประมาณ 15 วัน นะข้อสรุปของมัน ก็การ touching อะไรพวกนี้ผมว่าดีมาก นะ touch screen แล้วก็จอภาพนั้นสามารถปรับแสงได้ สวยงาม สู้แดดได้สบายๆเลยตอนนี้ ปิดเสียงหน่อยจะเกิดมีอะไรเข้ามา ส่วนตัวเคสนี่ที่เราเปลี่ยนมาใหม่นะไปดูในช่องรีวิวเอาตอนนี้ก็ซื้อเคสใหม่บางคนก็ถามมานอกเรื่องนิดหนึ่ง บางคนถามบอกว่าเคสอะ ซื้อแบบนี้มันปิดแล้วมันจะขูดกับเลนส์ไม่ขูดนะเอาจริงนะ นี่ คือมันอยู่ห่างจากเลนส์คนละโยชน์อะ ไอคนที่คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มั่วซั่วไปเลยว่าเนี่ยใช้ไปมันจะขูดเลนส์ไม่ขูดเพราะว่ามันห่างเป็นคืบเลยนะจริงๆเนี่ย ปิดมันคือคุณ save ได้ง่ายๆเลยไอ้เคสแบบนี้ก็คือไม่ต้องไปซื้อเลนส์บางทีเขามีเลนส์ขายนะไอ้ตัว ป้องกันเลนส์อีก คุณก็เสียแม่งหมดอะไปมาก็แต่งไปแต่งมาก็หมดซื้อเคสแบบนี้ผมว่าโอเคทีเดียวจบไปเลยนะก็ป้องกันเลนส์โดยการปิดแม่งแค่นั้นเอง ที่สำคัญเวลาจะถ่ายก็อย่าลืมเปิด เลนส์แค่นั้นเองเพราะว่าคุณถ่ายยังไงแล้วมันก็จะดำคุณก็จะรู้ตัวว่าอ๋อคุณลืมเปิดเลนส์กล้องแค่นี้เอง นะสำหรับเลนส์แล้วก็ไอ้พวกฟิล์ม กันรอบด้านก็ตรงนี้ก็ไม่ต้อง เพราะว่ามันเคสผมว่ามันก็โอเคอยู่นะเนี่ย นะ สวยแล้วก็เนี่ยมีตะปุ่มเขาเรียกอะไรเหมือนไอ้รอยบาก ทำให้ไม่ลื่น ถือติดมือดี นะมีปุ่มให้ มีรู ต่างๆนะนิวคินตันเคสนี้เดี๋ยวก็ว่าจะเปลี่ยนเป็น จอก็เปลี่ยนเป็นกระจกซะหน่อย องค์รวม 5G ก็เกาะสัญญาณได้ดี จะมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ตรงนี้ถ้าคุณติ๊กมันไปมันก็จะเปลี่ยนเป็น 4G นะ 5G ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแดกแบตโคตรๆเปิดตรงนี้ก็โหมดอ่านก็จะรู้สึก soft ๆลงมาหน่อยคือความสดถ้าเปิดโหมดอ่านก็จะไอ้นั่นแต่ถ้าเอาออกก็คราวนี้สีสดเลย ส่วนโหมดประสิทธิภาพก็แดกแบตเตอรี่ไอ้ตัวนี้ถ้าอยากได้ 5G ก็ เอาตัวแบตเตอรี่ออกตรงนี้จะเซตได้ ไปไปมาๆก็ดูเครื่องเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพพวกวิดีโอกับรูปภาพหลังจากใช้งานมาตรงนี้มันปรับได้นะคุณจะใช้ option ตรงไหนก็ เอาที่สบายผมก็จะเลือก hotspot บ้างบางทีผมก็เชื่อม hotspot บลูทูธเนี่ยหน้าต่างลอยพวกนี้ผมจำเป็นไฟฉายจับหน้าจอพวกนี้ก็ คือเหมือนกับคีย์ลัดง่ายๆจากเปิด 4G ก็ตรงนี้ ทีเดียวเลย หรือจะเข้าไปเซตค่าก็ได้นะ ตรงในซิมโทรศัพท์ของคุณ ซิมเครือข่ายปุ๊บ เลือกซิม สมมติซิมผมเป็นรายปีฮะ ไม่รู้แม่งเห็นเบอร์กูเปล่าที่ผ่านเดี๋ยวต้องไปเบลอเบอร์ออกก่อนเนี่ย แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ซิมไม่ใช่ตรงนี้มันแก้ไขชื่อซิม ก่อนนะ จิ้มเข้าไปตรงนี้ ซิม แล้วก็ เครือข่ายมือถือ ไม่ใช่เด็เครือข่ายตรงไหนวะ ประเภทเครือข่ายที่เลือกใช้ก่อนตรงนี้ นะ นี่ก็จะมีให้เลือก 2G 3G 4G 5G ค่อนข้างจะไวและก็แรง ทดสอบ 5G ให้ดูก่อนก็ได้ จะหาว่าโม ว่า 5G ของมันนั้นก็ ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนี่ตรงนี้ผมก็ซ่อนแอปไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เนื่องจากว่าหน้าจอมันจะรกไป ซ่อนไปซ่อนมากูก็ไม่รู้ว่าไอแอป เน็ตความเร็วกูไปอยู่ไหนแล้ว ตรงนี้เกม เดี๋ยวก็จะมา test เกมให้ดูด้วยนะ อ้าวไปไหนแล้วแอปความเร็วกูไปไปมามานี่ตรงนี้ Speed Test 5G ไม่เคยพลาดทดสอบไม่ใช่ตอนนี้ไป test 5G ให้ดูก่อนสำหรับเครื่อง Xiaomi 13t Pro เดี๋ยวก็มาดูกล้องกับวิดีโอประสิทธิภาพเป็นไงพอใจโอไม่โอในราคา 20,000 ทอนมา 10 บาท นี่ประสิทธิภาพนี่ test แบบ 5G นะ เดี๋ยวเราลอง test แบบ 4G ถ้าคุณใช้ 5G ก็แดกแบตต้องบอกเลยว่า มีอุ่นๆแน่นอน ถ้าเกิดว่าเปิด hotspot ด้วยเปิดอะไรด้วยเนี่ย เครื่องก็จะอุ่นๆนี่ผล test ที่ได้มานะ ดาวน์โหลดเท่าไหร่ 249 อัปโหลด 63.8 นะ 249 กับ 63.8 คราวนี้มาดูเอาออก เปลี่ยนเป็น 4G ก็คือแตะตรงโหมดประหยัดแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะขึ้น เป็น 4G นะแล้วลองดูว่า test ใหม่ เมื่อกี้ 249 กับ 6 อ่ะตีไป 64 นะ 249 กับ 64 ตอนนี้มา test ใหม่อีกรอบหนึ่ง ว่า 4G นั้นจะเป็นยังไง 249 กับ 64 ใช่ไหมเมื่อกี้ดาวน์โหลด 249 อัปโหลด ตีไปประมาณ 64 ก็ได้ 63.8 249 กับ 63.8 มาดู 4G เห็นไหมความเร็วต่างกันนะ ระหว่าง 4G กับ 5G ซึ่งสัญญาณของ Xiaomi 13T Pro 5G นั้นเกาะได้ดีมากสำหรับเครื่องนี้นะ ใครไม่รู้อยู่สัญญาณตรงไหน ผมอยู่กรุงเทพนี่เป็นไง เมื่อกี้249ดาวน์โหลด ส่วนอัปโหลดก็แล้วแต่เมื่อกี้38จุดเท่าไหร่ 38.6 อ่ะ เปลี่ยนเป็น 4G ดาวน์โหลดเร็วมาก อัปโหลดเมื่อกี้มันลดลงไปแล้ววะใช่ไหม ตีไปประมาณ36 144ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ บิดเป็น 5G 144 กับ 41.5 อันนี้ทดสอบอีกรอบ ให้ดูว่า โอหรือไม่ ว่า144 กับ 41.5 ทดสอบ 5G อีกรอบหนึ่ง อาจจะต้องไปเบลอเบอร์โทรศัพท์ออกเมื่อกี้นี้ นี่ กลายเป็นประมาณนี้เลยเฮ้ยทำไมมึงอัปโหลด ดาวน์โหลดน้อยกว่าเมื่อกี้นี่ว่า 5G ป่ะเนี่ยดูดิ 5G อยู่นะตรงนี้ขึ้น True 5G หนักกว่าเดิมตอนนี้ 98มึงไหวป่ะเนี่ยทดสอบอีกครั้ง นี่ตอนนี้ขึ้น 5G นะ เมื่อกี้ 144ดูที่มีข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า หรือว่าสัญญาณก็จะมาตาม ก็เรียกอะไรอ่ะ คนใช้ ที่ใช้ไปนี่ลดเหลือ 90 อีกแล้ว สรุปก็ 5G กับ 4G นี่ไปไปมา กูว่าน่าจะทดสอบอะไรไม่ได้ผลนะ เห็นไหมบางช่วงสัญญาณก็จะดาวลงมา หมายถึงพื้นที่อาจจะมีการใช้สัญญาณ นี่เหลือ 8 ซะเลย 5G กูนะหรือว่ายังไง ผลลัพธ์ 5G to move 90 กับ 8 บิดลง 4G อีกทีดิอะไรของมึงเนี่ย ค้นหาผู้บริการขึ้นมา 4 LTE 4G เปล่า LTG ก็เป็นซิม True รายปีนะ มา 4G มึงหนักเฮ้ยมึงขึ้นหนักกว่าเดิมเหมือนเนี่ย 4G เมื่อกี้ดาวน์โหลด 99 ไอ้บางช่วงมึงขึ้นไป200 กว่า สรุปแล้วไอ้ speed test นี่กูจะเชื่อได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้อัพโหลด8 เมกนะ 5G อันนี้มึงขึ้นเท่าไหร่ดู ฟึบขึ้นไป 43ไอ้ชิบหาย 4G มึงเจ๋งกว่าแล้วเนี่ยไปมาแต่เราพูดในแง่ของการเปิดสัญญาณ 5G คือแดกแบตนะต้องบอกไว้ก่อนนะส่วน มัน 4G 5G เนี่ยอันไหนแรงกว่าเดี๋ยวคุณอยู่ในพื้นที่ไหนมันแล้วแต่นะบางทีมันขึ้นไป200บ้างอะไรบ้างถ้าเป็นไปได้ก็เปิด 4G ก็พอละ นะ 4G ก็เหมือนเดิมประหยัดโหมดประหยัดหรือว่าคุณจะเข้าไปตั้งค่าตรงซิมของคุณ นะซิมการ์ดตรงนี้แล้วก็เลือกซิมที่คุณเปิดเน็ตแล้วก็ประเภทเครือข่าย เนี่ย 4G ก่อน 5G ก่อนคุณจะไปเลือกตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะเลือกเป็นคีย์ลัดเหมือนผมผมก็จะชอบเลือกคีย์ลัดตรงนี้ นะ 4G ก็ 5G ก็ไม่ต่างกัน คือบางทีสัญญาณแม่งก็ไม่มาบางทีสัญญาณก็มาเนี่ยอย่างเงี้ยปรับเป็น 4G ก็เลือกบท ก็จะทำให้ประหยัดแบตเตอรี่ นะ ส่วน กล้อง นะผมว่ากล้องก็โอเคอยู่นะ เวลาถ่ายเนี่ยก็จะถ้าซื้อเคสแบบนี้มาก็อย่าลืม เปิดหน้าจอมันก่อนแค่นี้เองนะมันล็อกได้ตรงนี้ เห็นไหม นี้เลือกรูปถ่ายได้นะจะเลือกแบบ vibrant หรือว่า authentic หรือจะมาตรงกลางตรงนี้ก็แล้วแต่เลย เปิด HDR อัตโนมัติ นะภาพกล้อง AI ตรงนี้ก็เชิญใช้แบบ AI เนี่ยอันนี้สดใส อันนี้แบบธรรมชาตินะก็จะสีออกหม่นๆหน่อย นี่แบบธรรมชาติหรือติ๊กตรงนี้ก็ได้เนี่ยใช่ไหมอันนี้สีสดใสก็จะดูสว่างขึ้นมานิดหนึ่ง ซูมได้ นะและเลือกตรงนี้โหมดฟุ้งฟิ้งอะไรพวกนี้มีให้เลือกอยู่ เนี่ยโหมดปรับ ฟิลเตอร์ของมันขาวดำโน่นนี่นั่นภาพ ก็เลือกกันเอาเองแล้วกันของผมก็ใช้เป็นปกติ นะหรือว่าจะซูม2เท่าตรงนี้ก็ ไม่เสียความละเอียดนะ หรือว่าจะซูมไกล ตรงนี้ ก็เชิญ ส่วนตรงนี้ก็มีโหมดต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วน 3 4 9 6 ภาพยนตร์เต็มอะไรคุณก็เลือกกันเอาเองหรือ AI ให้มันตรวจจับตรงนี้ หรือว่าโฟกัสตรวจจับการเคลื่อนไหวตั้งเวลาปรับเบลอปรับได้หมดนะ ตั้งเวลาถ่ายต่อเนื่องลายน้ำถ้าคุณจะเอาแบบไลกาเวลาถ่ายก็เอาแบบนี้ เชิญหรือว่าเอาอย่างนี้ส่วนมากผมก็ไม่เอานะ ลายน้ำเพราะว่า ดูแล้วก็ เหมือนกับไม่ใช่มืออาชีพ <laughs> จะได้ไม่ต้องรู้กล้องหรอกว่าถ่ายจากอะไรเนี่ยค่า default ก็จะเซตมาที่1เท่าตรงนี้ HDR เหมือนกัน ปิดเปิดได้ ส่วนโหมดวิดีโอโหมดบุคคลก็ปรับได้เหมือนกัน ตรงนี้ เห็นไหมฟิลเตอร์ฟุ้งฟิ้งเนี่ย คุณจะปรับ100ก็ได้เนี่ยถ่ายหน้าถ่ายอะไรแล้วแต่เนี่ยนี่คือถ่ายบุคคลถ่ายคนนั่นเองเนี่ยปรับ100ก็ได้แล้วแต่ฟิลเตอร์ก็เหมือนกันตรงนี้ นี่ เห็นไหมแล้วแต่ปรับฟิลเตอร์ได้ฟุ้งฟิ้งปรับได้ ตรงนี้นี่คือภาพบุคคลแล้วก็ไอ้เบลอตรงนี้ F เนี่ยปรับได้ นะแล้วแต่เนี่ยให้โฟกัส ปรับได้นะข้างหลังก็จะเบลอมากเบลอน้อยเอาแล้วแต่เลยตรงนี้ผมก็จะเลือกค่า default ไป ค่า default ก็ประมาณนี้ F2 หรือยังไงเนี่ย นี่เบลอหลัง ส่วนตรงนี้ตารางผมก็ชอบที่จะให้มันมีตารางเพื่อจับโฟกัสได้หรือว่า Portrait ก็ลองดู HDR Auto อัตโนมัติ แล้วก็โหมดบุคคลก็จะมีให้เลือกอีกตรงนี้ แบบ 35 มิล นะก็ไกลออกมาหน่อย ระยะไกลหน่อย 35 มิลเห็นไหมชัดอยู่นะ แล้ว 50 มิลนี่ระยะทำการของมัน 50 มิล ก็จะไม่ค่อยโฟกัสแล้วคุณต้องไปยืนไกลๆตรงนู้นหน่อย50 มิลยิ่ง 90 มิลก็บลึบนี่ตรงนี้ก็จะมี 3 ระยะให้ สำหรับเลนส์หลัก แล้วแต่ตรงนี้ว่าค่าเริ่มต้นก็จะเป็น 3 มิลหรือเปล่าหรือยังไง ตรงนี้ค่าเริ่มต้นน่าจะเป็น 50 มิล นะตรงนี้ซูมใกล้ซูมไกล ก็เลือกเอานะระยะทำการของมัน 50 มิลเนี่ยเขาเรียกระยะเทพของมันสำหรับไอ้รุ่นนี้นะ ก็เลือกปรับเอาเองตรงนี้ HDR อัตราส่วนรูปแบบลายน้ำ Portrait ก็เหมือนกัน 50 มิล หรือตรงนี้ ขึ้น Portrait เปล่านะ Portrait ก็ยังอยู่ Portrait HD ก็แล้วแต่จะเลือกระยะไหนปรับฟิลเตอร์ แล้วแต่ปรับเบลอ เอาที่สบายใจ ตรงนี้ปรับได้ส่วนกลางคืนก็เหมือนกันพอเริ่มดึกๆแล้วเนี่ยมันส่วนมากมันก็ตัดเป็นกลางคืนเลยนะใกล้ๆไฟน้อยๆเนี่ยมันก็ตัดอัตโนมัติไม่ต้องไปตั้งอะไรมาก ส่วนงานวิดีโอเดี๋ยวก็มีถ่ายให้ดูเหมือนกัน ช่วงกลางวันช่วงกลางคืนตรงนี้ก็ปรับได้ความละเอียด 4K แต่ถ้าเปิด HDR นี่ ไม่ได้แล้วเริ่มปรับเป็นตรงนี้ไม่ได้ 4K HDR ก็จะได้ 30 เท่านั้นถ้าเปิด HDR นะ 1080 จะไม่ได้ 60 ในกรณีเปิด HDR ก็จะขึ้นแดงแบบนี้ แต่ถ้าปิด คุณก็จะได้ 60 ตรงนี้คุณก็ปรับไปเลยเนี่ยได้ 4K 60 ในกรณีไม่เปิด HDR 4K 60 หรือ 8K เอาที่สบายใจ 24 เฟรม เวลาถ่าย 8K ก็ออกแหลกๆมั้งเนี่ยดูสิได้ป่ะ 8K อาจจะปรับซอฟต์แวร์แล้วมีกันสั่นในตัว คือภาพ 8K แต่ส่วนมากก็ที่เราดูบ้านๆมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว 8K นะ HDR ผมส่วนมากผมก็อาจจะถ่าย 4K 60 บ้าง หรือบางทีก็ 1080 60 พอแล้ว ชีวิตประจำวันเพียงพอแล้วนะ แล้วก็ซูม 2 เท่า ก็เอาที่สบายใจ ตรงนี้ นะมีกันสั่นในตัว เดี๋ยวมาดูว่า วิดีโอที่เราถ่ายมานั้นมันเป็นยังไงนะ แล้วก็มีโหมด เหมือนเดิมฟิลเตอร์ คุณก็เลือกเอา กล้องก็สวยผลงานวิดีโอ รูปที่ถ่ายมาถ้าคุณไม่แบบเป็นมืออาชีพไปจับผิดมันมากจะต้องซูมแหมอะไรออกมาให้มันตรงนู้นแตกตรงนี้ไม่แตกถ้าคุณเรื่องเยอะแบบนั้นคุณก็ นั่นแหละไปซื้อไอ้กล้องแพงๆมาใช้ซะแต่ไอ้ตรงนี้ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันก็โอนะสเปคเครื่องแรงทั้งกล้อง วิดีโอก็สวยอยู่ถ่ายรูปนิ่งถ่ายรูปคนสวย อยู่ในค่อนข้างระดับสวยเลยนะเนื่องจากว่าผมก็ใช้แค่ ไอ้กล้องรุ่นนี้รุ่นเดียว ก็ไม่รู้จะเทียบกับอะไร iPhone กูก็ไม่เคยใช้เพราะนั้นกูก็ต้องอวยเครื่องนี้เพราะว่าเทียบกับเครื่องเก่า เรียวมีผมว่าไอ้เครื่องนี้แจ๋วกว่าสเปคแรงกว่า นี่แค่เรื่องกล้องแล้วก็งานวิดีโอนะ ที่เรา เดี๋ยวเราก็อัปโหลดให้ดูว่ามันโอเคไหม ก็ความแรง โหมดประหยัดแบตเตอรี่ hotspot เครื่องก็เวลาใช้งานไปเดี๋ยวมีการ test เกมอยู่แล้วนะผมก็โหลดเกม ผักชีอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็ค่อยเล่นอีกทีกันอันนี้ก็ทดลองมาได้15วันเล่นเครื่อง ดูโน่นดูนี่ภายในเครื่องบ้างอะไรบ้าง นะใครอยากจะซื้อตามก็เชิญไปหาส่วนโค้ดลด เยอะๆมาได้ นะไม่ว่าจะเป็น 4G 5G เมื่อกี้ก็ลองให้ดูแล้วอยู่ที่พื้นที่ด้วยการเปิดไม่เปิดความแรงบางทีเมื่อกี้ test ครั้งแรกเหมือน 5G ก็ชนะไปไปมามา ก็ test ไป test มา 4G ประหยัดกว่าแล้วก็ความแรงก็บางทีก็ขึ้นมาโดดข้าม 5G ตรงนี้มันเลยเป็นตัววัดไม่ได้ว่า 5G หรือ 4G นั้น คือแรงหรือเร็วอะไรกว่ากันนะ ของผมเมื่อกี้ก็ test ไป 2-3 รอบแล้วแม่งก็ 4G บางทีชนะด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหลอดมากอยู่ในกรุงเทพไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีผลอาจจะไป test ให้ดูนะ เดี๋ยวดูเรื่องงาน กล้องแล้วก็วิดีโอที่เราถ่ายมาทั้งโหมดกลางคืนแล้วก็โหมดกลางวัน ทดสอบนะครับเสียงและกล้อง จากมือถือ Xiaomi 13t Pro โหมดกลางวันหรือโหมดมีแสง นี่ แสง ก็ให้ดูเปรียบเทียบ ถ่ายจากมุมกว้างข้างบนเดี๋ยวมีถ่ายตอนกลางคืนให้ดูด้วย นี่ตรงนี้ ดูซิใช้ได้ไหม ลองดูข้างล่าง มีเสียงมอไซค์ด้วยเสียงและกล้องวิดีโอ 4K 60 Action ต่อไปนี้คือการถ่ายวิดีโอ 4K 60 สำหรับตอนกลางคืนมาดูว่าวิดีโอกลางคืนนั้นโหดหรือไม่นี่ ตรงนี้มืดหมดแล้วนะแต่ก็วิดีโอค่อนข้างที่จะจับภาพได้ ชัดอยู่ แสงไฟ นี่คือ วิดีโอกลางคืนของ Xiaomi 13t Pro ดูซิว่าโอเคไหม นี่ Xiaomi ให้ดู ลองซูมหน่อยสิได้ไหม เฟิบ ซูมเข้าไป ได้ไหมเอ่ยนี่ถ่ายจากคอนโดมุมข้างบนนู้นซูมเข้าไปอีกนิดนึง 1.5 โอเคกันไหมเอ่ยนู่น ซูมไปถึงบ้านตรงนู้นสิ ภาพเริ่มมีแตกๆแล้วเพราะว่าแสงกลางคืนนั้น เอาง่ายๆก็คือมองตรงนี้มองไม่เห็นนะเนี่ยแต่คือ ดูจากวิดีโอแล้วแม่งก็ ชัดอยู่นะมันเรียกแสงกลางคืนมาได้ นี่คือวิดีโอกลางคืน Xiaomi 13t Pro น่าซื้อหรือไม่ดูกันเอาเอง ก็ดูกันเอาเองนะอัปโหลดให้ดูแล้วคุณก็ตัดสินใจเอาเองว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้หรือไม่สำหรับรุ่นนี้นะ นี่ความจุของผมก็500ไปเลย512ก็คือลงหนังองหนัง X อะไรก็ว่ากันไปเวลาตัดต่องานอะไรในเครื่องก็ไม่ต้องไปย้ายเข้า SD อะไรมากก็ทำแม่งในเครื่องเพราะว่าพื้นที่มันเยอะไงมันพออยู่แนะนำไปที่500เลยแล้วกัน นะนี่ความปลอดภัยของ Android ข้อมูลละเอียด นะ เวอร์ชัน Android 13นี่แล้วก็หน่วยความจำที่เราขยายไป20 กิก นะ Dimension อะไรก็ว่ากันไป Dimensity นะตรงนี้คิดว่าคุ้มค่าหรือไม่กับ ราคา 20,000 กล้องสวย ถ่ายรูปสวยสเปคแรงนะลื่นๆความละเอียดก็140 เฮิรตซ์144 เฮิรตซ์สวยอะ่ะเวลาดู YouTube คุณภาพ ขั้นสูง 144 Hello ขยายเต็มหน้าจอแล้ว อันนี้เน็ตคงไม่ไป วิ่งอยู่นะ 51 52 นี่คุณภาพแบบ 1.4K ดูได้เต็มที่ 2K อ่ะเน็ตไม่ไป นะก็ถือว่าชัดอยู่ กลับสู่ขนาดเดิม เต็มจอขยาย เต็มจอก็จะติดเลนส์กล้องหน่อยแค่นั้นเอง นะเต็มที่เครื่องนี้นะสำหรับผมปรับไอ เต็มที่ที่มันขั้นสูงเนี่ย ได้ 2K จริงๆแล้วเป็นวิดีโอแบบ 4K แต่เน็ตไม่ไปหรือเปล่ามันเลยขึ้นได้แค่นี้ เนี่ยขั้นสูง เนี่ย 2160p ขยายไป แล้วก็มึงไปหรือเปล่า ไปเหมือนกันแต่ไปเหมือนไม่ไป อยู่ที่เน็ตด้วยแหละเริ่มหมุนแล้วไหมมันเป็นที่เน็ตนะไม่ใช่เป็นแน่แต่ภาพสวยมาก คมอยู่ ก็สรุปแล้วก็ใช้มา15วันผมก็ว่าโอเคอยู่ นะทั้งแอปโคนแอปธนาคารอะไรพวกนี้ถือว่าเสี่ยวมี่ ทำได้เทพมาก ก็ใครอยากซื้อตามก็ลองดู ถือว่าโอวันหน้าก็จะมา stream เกมอัดหน้าจอให้ดูว่ามันได้แค่ไหนยังไงสำหรับวันนี้ไปละอิอิกดติดตามด้วยล่ะ